เจ้าจะรังสรรค์เมนูอะไรเหรอ
ยำ ยำ ยำ
ข้อยให้ไปซื้อของอยู่ร้านในหมู่บ้าน ข้อยละว่าไปฮอดเสย ไปเฮิงแท้
ก็อยากกินหลายอย่าง หิวข้าวแล้วนี่ มือไม้สั่นมาแล้ว
ขนาดว่าหิวข้าวเดะนี่ ไปเป็นชั่วโมงพู้น ใส่ ไส้กรอกด้วย หนังกรอบ
อืม
ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย พี่สั่งนะ ปานแหนมต้มจิ๋วแท้
หมูยอ หั่นซี่เลยบ่
อืม เอาโลด เอานั่นได้เอา
อืมมีน้อยยังสิเหีย
ให้คนหิวข้าวไปซื้อ แม่นสั่งก็ซื้อมาหมดแหละ
มันหิว
ใส่เนื้อหมูด้วย
อืม
วัตถุดิบจะหลายอย่างเนาะ
เออ อยากใส่ฮอดลูกชิ้นปงลูกชิ้นปลาใช่ไหม
ส่ำนี้ก็พอละล่ะ โอ้โห เซ็ตเครื่องเคียง เรียบร้อยแล้ว
พูดพร่ำทำเพลง
ลูกไม่กลัวมันเข้าตาหรอ นี่วันนี้คุณแม่จะโชว์ฝีมือ ให้ลูกกิน ลูกดีใจไหม
ดีใจ
ดูหน้าคนดีใจ <laughs> ทำท่าอะไรขมุบอยู่เมื่อกี้นี่นะ หน้าดีใจเลยนะ ใส่น้ำตาลลงไป
วันนี้ห้าสิบปรุงคือปั่นกาแฟเลยสองสองสอง
แมนอยู่ตี
<laughs> อย่าใส่ซอสนั่นบอก
โอ้กับพี่ลึกดอก อูมามิปานนั้นเบาใส่ข่อยพอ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 ้
โอ มันโหล
ปอ
ลงไป
ด
ขอโทษ
เบิ้งเพื่อนปาดหูบางใหญ่ ปอดปานนั้นเว้าใส่ข่อยเด้นี่ มันตักคืนบ่ได้แล้วบ่แม่นต้องตำซะก่อน ยังบ่ใส่ ตำให้มันเข้ากันก่อน แล้วจะใส่พวกน้ำนั่น เบิ่งเมื่อกี้ใส่อูมามิหำบักหลายอันนี้
หนึ่ง
ปล่อยรถโอ้ย
สอง สาม
นี่แหละเป็นยังรสชาติมันยังบ่ซ้ำกัน เพราะการตวงมันบ่ซ้ำกัน ใส่มะนาวลงไป มือกับบักใหญ่ เต็มอามตาม
มือน้อยๆกระจุงกระจิงมาบอกค่อยมือมักใหญ่
ใส่มะนาวจักสองหน่วยก่อนมะนาวหน่วยใหญ่มือนี้
น้ำลายพร้อม
แซ่บบ่แซ่บกะ นี่แหละ เป็นกับคนปรุงนี่
ที่แซ่บเป็นแค่คนบอกสูตรนี่แหละ
หืมบ่เกี่ยวเด้อ บอกสูตรแต่ปริมาณในการใส่ไม่เท่ากัน ใช่อยู่ว่าบอกว่าใส่เท่านี้
ไม่เป็น
แต่ว่าปริมาณในการตวงนะ น้ำหนักมือไม่เท่ากัน เรียบร้อยหรือยัง น้ำจิ้มฮะ น้ำยำบ่แม่น้ำจิ้มพวก แจ๊ะเบิ่งอีก โอ้ย
พอดีพอดี
พักไว้ก่อน
พอพอ
พักไว้ก่อน
พักไว้พักไว้
คลุกยำเขาเลยบัดนี้ เครื่องเคียงเขาเยอะ เฮ็ด เฮ็ดก็พอเฮ็ด นี่
ต้องใส่ เครื่องเยอะๆ ค่อยชอบ
ผู้ใดแหละย่านกินบ่อิ่มโห อยากไปสรรหาหยังมาแน่
เออ ความจริงเขาอยากใส่ไข่ดาวลงไปด้วยอะไร
โอ้เกินไปเกินไป อืม ว่าเซ็ตหน่อยๆด้วยนี่ ยังบ่หมดเลยนี่ยังบ่หมด เพิ่นสิไปใส่ไข่ดาวเบิ่ง มันบ่พอไข่ดาวดอก พี่มาม่าก็พอมาม่า ไปซื้อเขากินนี่อื้อหือ กะละมังนี่สงสัยสิหมดหลายบาทอยู่
โอ้ย ห้าร้อยพลโบนี่
<laughs> ไปกินในร้านจานแปดสิบเลย
อืมได้ประมาณสามสี่ชามพอละนี่ ห้าชามพอละ ได้เข้ากันแล้วยัง
เอาแล้ว อืมใส่นี่มันนี่นะ ผักนานาชนิดเฮา
มันต้อง อืมมันคนยากนะมันต้องใส่หม้อใหญ่ๆกะละมังใหญ่ๆมันจังคนง่าย
ข่อยนึกว่าสิบ่มีมะมงมาม่าหยังเลยเนาะ ซำนี่แหละ
อืม ก็ลูกบอกอยาก บอกกินข้าวเนาะ จัดใส่ถาดเลยเราไม่ได้จัดใส่จาน
นี่
<laughs> เสร็จแล้วจ้า
ถาดปักใหญ่ เต็มถาด ไปไปเสิร์ฟลูกเลย ลูกแซ่บผู้เดียวมานี่ ให้กินคนเดียวลูกกินหมดไหมนะถาดนั่นนะ โหพยักหน้าเลย เจ้าบุทันลูกคักๆมานี่ ลูกบอกลูกสิกินผู้เดียว หมดถาดนี่มันก็กระโพดสา ปอด เฮ็ดปากกระจุงกระจิง ไปเวลาอ้าหัน ติ๊กงองูหลามกินไก่
ใส่ร้ายลูก
มันเป็นเรื่องจริง ลูกจะอิ่มไหมวันนี้นะ ไม่มีข้าวลูกไม่ใส่ข้าวหรอ
ลูกบอกลูกไม่กิน
ลูกชอบไปร้านคาราโอเกะไง
มันไม่เข้ากัน
ลูกก็เลยแบบ ถนัดกินนั่นพวกนี้นะ อย่างน้อยพาลูกไปร้องเพลงตลอด
อืม
ใช่ไหมลูก ร้านตะบ้วน สองคนนี้กินเร็วมากเลยอ่ะ สงสัยเป็นเมนูที่ชอบมาก ดูสิ ไม่ทันเลยอ่ะ ไม่ทันลูกเลย ลูกอิ่มยัง ลูกก็จะอิ่มแล้ว เรียบร้อย แซ่บไหมวันนี้นะ บอกความรู้สึกสิ เผ็ดไหม
ฝีมือแม่จ๋าเองอร่อยมาก
ดูหน้าลูก อร่อยจังเลย